วันนี้เรากำลังจะเปิดประตูไปสู่โลกที่ซ่อนอยู่ใต้กาลเวลา โลกที่บันทึกความลับไว้ในหิน และบางครั้งก็ไม่ใช่หินธรรมดาด้วย เพราะฟอสซิลบางชิ้นมีองค์ประกอบที่แปลกกว่าแร่ทั่วไป และมันไม่ใช่แค่แปลก แต่น่าทึ่งจนหลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ลองตั้งสติ ตั้งใจฟังให้ดี เพราะเรื่องนี้ไม่ได้พบเห็นได้ทุกวัน ฟอสซิลส่วนใหญ่ที่เรารู้จัก มักเกิดจากแร่ซิลิก้า แคลไซต์ หรือไพไรต์ที่ค่อยๆแทนที่เนื้อเยื่อเดิม แต่มีฟอสซิลบางกลุ่มที่เกิดจากกระบวนการหายากกว่ามาก บางตัวถูกเก็บรักษาแบบทั้งร่าง บางตัวมีส่วนประกอบเป็นโลหะเฉพาะตัว บางตัวเก็บรายละเอียดระดับเซลล์ บางตัวยังมีสารชีวภาพหลงเหลืออยู่ นี่คือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่าง และน่าสนใจจนต้องขุดลึกลงไปจริงๆ เริ่มจากแบบแรก ฟอสซิลไม้ที่กลายเป็นหิน หรือ petrified wood หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นแค่ไม้ที่แข็งตัว แต่ความจริงคือ โครงสร้างเดิมทุกอย่างถูกแทนที่ด้วยแร่ทีละโมเลกุล วงปีไม้ เส้นใยเนื้อไม้ รูพรุนของท่อลำเลียง ทุกอย่างยังอยู่ แต่กลายเป็นหินทั้งหมด เหมือนเวลาแช่แข็งต้นไม้ต้นหนึ่งเอาไว้เป็นล้านปี บางชิ้นพบซิลิก้า บางชิ้นมีโอปอลอยู่ข้างใน บางชิ้นสะท้อนแสงสีรุ้งเมื่อกระทบแสง นี่ไม่ใช่แค่ไม้โบราณ แต่มันคือประตูกาลเวลาที่จับต้องได้จริง ต่อมาคือฟอสซิลในอำพัน แมลงที่ติดอยู่ในเรซินต้นไม้ ถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์จนเหมือนยังมีชีวิตอยู่ ขนปีกของแมลง ตาของตัวต่อ ระยางเล็กๆของมด แม้แต่ละอองเกสรที่ติดอยู่บนลำตัว ถูกเก็บไว้ครบ ละเอียดระดับเส้นฝอย แม้จะอายุหลายสิบล้านปี แต่ดูเหมือนหยุดอยู่แค่วินาทีที่มันถูกกักขัง นี่คือฟอสซิลที่มีองค์ประกอบแปลกกว่าหิน เพราะมันไม่ได้เกิดจากแร่ แต่มาจากเรซินอินทรีย์ที่แข็งตัวเป็นอำพันในเวลาต่อมา แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องที่แปลกที่สุดยังไม่ใช่สองอย่างนั้น ในบางพื้นที่ของโลก นักธรณีวิทยาและนักบรรพชีวิน พบฟอสซิลที่มีโครงสร้างระดับจุลภาค ที่ยังบรรจุสารอินทรีย์บางชนิดของสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ครบชุด แต่เป็นโมเลกุลบางอย่างที่แข็งแรงจนอยู่รอดมาได้ โปรตีนบางชนิด เม็ดสีจากร่างกายสัตว์ ลิปิดที่เป็นไขมันโบราณ หรือสารชีวโมเลกุลที่เรียกว่าไบโอมาร์เกอร์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แร่ แต่เป็นร่องรอยของชีวิตที่แท้จริง ที่ยังไม่สลายตัวหมด ฟังดูเหลือเชื่อ แต่เป็นวิทยาศาสตร์ปัจจุบันที่ยืนยันได้แล้ว บางที ฟอสซิลอาจเป็นมากกว่าหิน มันเป็นข้อความจากอดีต บอกว่าเคยมีชีวิตหนึ่งเคยเดิน เคยวิ่ง เคยหายใจอยู่บนดาวดวงนี้ แต่เวลายาวนานเกินไป จนธรรมชาติค่อยๆเขียนชีวิตนั้นลงในหิน ด้วยแร่ ด้วยเรซิน ด้วยตะกอน แม้แต่โมเลกุลบางส่วนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ไม่ว่าผ่านมานานเท่าไหร่ เรื่องราวก็ยังไม่ถูกลบออก ลองคิดดู สิ่งที่ดูเหมือนก้อนหินธรรมดา อาจเคยเป็นต้นไม้ที่โอนเอ็นในลม อาจเคยเป็นแมลงที่กำลังบินหาอาหาร อาจเคยเป็นผิวหนังของสัตว์โบราณที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว พวกมันอยู่ตรงหน้าเรา ไม่ใช่ในหนัง ไม่ใช่ในตำนาน แต่เป็นของจริง จับต้องได้ พิสูจน์ได้ และเต็มไปด้วยความลับ ผมอยากถามคุณว่า ถ้าคุณได้ถือฟอสซิลแบบนี้ไว้ในมือ คุณคิดว่ามันกำลังบอกอะไรกับคุณ คุณเคยเจอฟอสซิลแบบไหนมาก่อน หรือมีเรื่องลึกลับเกี่ยวกับฟอสซิลที่เคยสงสัยไหม เล่าให้ฟังหน่อยในคอมเมนต์ ผมอยากรู้มุมมองของคุณจริงๆ และถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับที่มีพื้นฐานจริง เรื่องฟอสซิล เรื่องธรรมชาติ เรื่องวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง กดติดตามเอาไว้เลย เพราะอีกหลายเรื่องคุณไม่เคยได้ยินมาก่อนแน่นอน